พิงกี้ทำไมวันนี้ดูเหนื่อยจัง แล้วไปโดนอะไรมาน่ะ
เขาขับมอไซค์มา จะมาเรียนที่สอรอสี่นี่แหละ แล้วทีเนี้ยเขาขับผ่าน barrier มา มันก็แคบมากเลยอ่ะ ผ่านทางข้างหลังใช่ไหม มันก็มีลูกระนาดเยอะแถมสูงอีกอ่ะ เขาสงสัยไปหมดแล้วอ่ะว่าจะทำยังไงดีให้ขับมาแล้วปลอดภัยที่สุด
เขาก็เคยเป็นเหมือนกันนะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดและดีที่สุดกันเลยไหม
เยี่ยมเลย งั้นเราไปดูการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดของชาวมอกกันดีกว่า
ไปกันเลย
เย้
สายประหยัดต้องนี่เลยเวฟสามารถเติมน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า แค่ แปดสิบ บาท สามารถวนรอบมอได้ถึง สิบ วันเลยนะครับ ตกวันละ แปด บาทนะครับ
สายเปย์ต้องกูฟี่น่ารักปุ๊กปิ๊กเติมได้ทั้งเก้าหนึ่งและเก้าห้าเติมทีก็แค่ห้าสิบบาทเองใช้ได้เจ็ดวันเต็ม อืมเฉลี่ยตกวันละเจ็ดบาททั้งน่ารักทั้งประหยัด
ส่วนสายซิ่งขับสบายต้องนี่เลยค่ะ พี ซี เอ็กซ์ คุ้มค่าทั้งเก้าหนึ่งกับเก้าห้าเติมร้อยยี่สิบบาท ขับได้สิบสองวัน เฉลี่ยวันละสิบบาทเอง
เห็นไหมมีให้เลือกหลายรุ่นหลายสไตล์เลยข้อดีก็คือมีความคล่องตัวประหยัดเงิน มีที่จอดรถเยอะ แต่แล้วก็มีปั๊มน้ำมันในมอด้วยนะ
จริง แล้วก็ประหยัดเงินมากๆเลย เพราะว่าถ้าเรานั่งวินอ่ะ ค่าเดินทางก็จะสูงกว่าแบบ
ใช่ แต่ข้อเสียก็คือด้านความปลอดภัย
ดูอย่างเพื่อนคนนั้นสิ ขับรถเร็วมากๆเลย
เห็นไหมแม้จะมีความคล่องตัวมากแค่ไหน แต่ก็ต้องระมัดด้านความปลอดภัยอยู่ดี
น่ากลัวมากๆเลย ของการขับโมโมนะคะ คือหารถในมอได้ง่ายนะคะ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมอีกด้วยแต่ถ้าข้อเสียนะคะ คือมีที่จอดเฉพาะค่ะ แล้วก็หมวกกันน็อกค่อนข้างที่จะ อย่างที่เราทราบกัน
และการเดินทางที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ
การเดินเท้า อันนี้เราก็ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วข้อดีก็คือประหยัดเงินได้สุขภาพ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการเดินทางนะ
และถ้าอยากรักโลกและได้สุขภาพไปในตัว ต้องนี่เลย จักรยาน เย้
ดูสุขภาพดีมากๆเลยเนาะ แบบเนี้ยก็มีข้อดีนะ เราอ่ะไม่ต้องเติมน้ำมันแถมประหยัดเงินอีกด้วย
ใช่แล้ว แต่ข้อเสียก็คือ เห็นอะไรไหมแดดร้อนขนาดนี้ไหนจะฝนอีก
ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะ อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่
และเนี่ย ตัว Secret ถ้าอยากเดินทางไกลและรวดเร็ว รถตู้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ข้อดีก็คือถึงปลายทางรวดเร็วและมีเส้นทางตายตัว แต่ข้อเสียก็คงจะเป็น ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ละมั้ง ก็บอกแล้วว่าเนี่ย Secret และเนี่ยตัวเลือกยอดฮิตของชาวนนทรีย์การเดินทางด้วยรถตะไลในมหาวิทยาลัย ข้อดีก็คือใช้ได้ฟรีและมีหลายสายให้เลือกตามมุมต่างๆ แต่นักศึกษาปีหนึ่งหลายคนคงยังไม่คุ้นชินเส้นทางเท่าไหร่ มีสองเส้นทางนะคะ หน้ามอแล้วก็ในหอพัก และนี่คือเส้นทางรถตะไลของเรา ทั้งสองสายจะใช้เวลารอรถ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเท่ากัน โดยการวิ่งรอบมอหนึ่งครั้งจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาที ลงพื้นที่ขนาดนี้การันตีว่าชัวร์ แต่ข้อเสียก็คือรอนานไปหน่อยนะ ใครรีบอาจจะยังก่อนนะ
เป็นไงบ้างพิงกี้พอจะเห็นการเดินทางในแต่ละรูปแบบแล้วใช่ไหม เห็นเลย แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเลยจริงๆ ใช่แล้ว การเดินทางให้เหมาะสม ต้องคำนวณถึงงบประมาณ ระยะทาง และความปลอดภัย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนิสิตชาวมกทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าการเดินทางแบบไหนเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ